กาโนรักคุณสวัสดีครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์เภสัชกรประจำของบริษัท Gano Excel นะครับกลับมานั่งอยู่หน้าจอแล้วก็พบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ในวันนี้เนี่ยข้อมูลที่ผมจะนำเสนอเป็นข้อมูลที่กำลังอยู่ในกระแสเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่กระแสที่ดีนักเพราะว่ามันก็คือเป็นเรื่องของการที่เรานะครับประชากรโลกของเราขณะนี้ต้องเผชิญกับภาวะโรคระบาดนะครับจากเชื้อไวรัสโคโรนานะฮะหรือชื่อโรคก็คือ COVID-19 นะเพราะว่ามันเริ่ม ระบาดอย่างชัดเจนในช่วงประมาณปลายปี 2019 นะครับคราวนี้ในฐานะที่องค์กรของเรานะครับบริษัท Gano Excel เนี่ยเป็นองค์กรที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพนะผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเลยเพื่อที่จะสื่อสารบอกกล่าวนะครับแล้วก็เตือนให้ท่านที่กลัวว่าจะติดเชื้อไวรัสนี้ติดโรคนี้เนี่ยนะครับได้หาวิธีทางในการป้องกันตัวนะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะครับโรคนี้มันคืออะไรนะครับมันก็คือเป็นการติดเชื้อไวรัสโคโรนาดังที่ได้บอกไปแล้วเพียงแต่ว่าไอ้เจ้าเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็ที่มาที่ไปเนี่ยเราคงไม่ลงรายละเอียดนะครับเราคงเอาเฉพาะในเรื่องของประเด็นสำคัญดีกว่านะครับสำหรับอย่างแรกนะครับที่เราต้องพูดถึงโรคนี้ก็คือมันคืออะไรนะมันก็คือการติดเชื้อไวรัสโคโรนานั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าสาเหตุในการติดเนี่ย อันนี้หลายสื่อหลายท่านก็มีความคิดเห็นต่างๆกันไปนะครับเอาเป็นว่าเราจะไม่ลงไปถึงตรงนี้ดีกว่าแต่เจ้าไวรัสเนี่ยมันเป็นไวรัสที่ เราอาจจะไม่เคยเจอมันมาก่อนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้รับไปแล้วเนี่ยครับร่างกายก็อาจจะมีกลไกในการสร้างภูมิต้านทานออกมาหรือว่าการไปจัดการกับมันเนี่ย ในรูปแบบที่อาจจะยังไม่ค่อยดีนักเพราะมันก็เหมือนกับว่าเราไปเจอของใหม่ใช่ไหมครับร่างกายก็ยังไม่รู้จักนะก็เลยอาจจะ ตอบสนองหรือว่าป้องกันเนี่ยได้ยากนะครับคราวนี้โรคนี้เนี่ยมันจะมีอาการอย่างไรนะครับมันจะมีอาการบางอย่างนะครับที่ต้องสงสัยแล้วก็ควรจะได้รับการตรวจ นะอันแรกก็คือเป็นอาการที่มีไข้ นะมีไข้บางคนบอกอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนกับไข้หวัดธรรมดาสิหรือเหมือนกับไข้หวัดใหญ่อื่นๆนะครับมันก็จะต้องมีข้อบ่งชี้หลายๆอย่างนะเราไม่ได้ดูแค่อาการมีไข้อย่างเดียวนะแต่หนึ่งในนั้นข้อแรกเลยก็คือเป็นการมีไข้ไข้อาจจะสูงหรือไข้อาจจะต่ำนะอาจจะเป็นติดๆกันในช่วงแรกแล้วก็อาการเริ่มมีแนวโน้มว่ารุนแรงขึ้น นะถ้าไข้สูงเกินกว่า 37.5 องศาเนี่ย อันนี้อาจจะต้องพึงระวังแล้วอาจจะต้องมีการดูอาการอื่นๆถ้ามันเข้าข่ายเนี่ยก็ควรจะต้องรีบตรวจเลย นะครับนอกจากอาการมีไข้แล้วเนี่ยมันก็จะมีอาการทางระบบทางเดินหายใจก็คือการไอ นะครับอาจจะมีเสมหะมีน้ำมูกพวกนี้ อันนี้ ไอการไอตรงนี้เนี่ยนะฮะมันพูดถึงปกติแล้วเนาะถ้าเราติดเชื้อไวรัสอื่นๆเนี่ยเราอาจจะไอแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปแต่อันนี้คือถ้าเราไอแล้วนะครับอาการมันกำเริบมากขึ้นเรื่อยๆถึงขนาดที่ว่าไอแล้วเจ็บนะทำให้เวลาหายใจแล้วหายใจลำบากติดขัด นะครับหรือมีอาการที่คล้ายกับไข้หวัดใหญ่แทรกเข้ามาด้วยอย่างเช่นปวดเมื่อยตามเนื้อตัว นะอันเนี้ยนะครับเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือบ่งบอกแล้วว่ามีโอกาสที่จะติด นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบไปตรวจเลยนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ในแต่ละประเทศนะครับเขาก็จะมีวิธีการคัดกรองที่แตกต่างกัน นะครับคราวนี้ เล่าให้ฟังคร่าวๆนิดนึงว่ากลไกมันเป็นยังไงนะครับเอาแบบง่ายๆเลยก็คือเวลาเราสัมผัสกับเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมันก็จะเข้าไปในร่างกายเรานะครับตั้งแต่สมมุติเข้าไปทางปากทางจมูกแล้วก็ลงไปที่หลอดอาหารแล้วก็ไปถึงปอดไปที่เนื้อเยื่อปอดซึ่งก็คือถุงลม นะฮะทีนี้มันก็จะใช้ เซลล์ของถุงลม ของเนื้อเยื่อปอดเนี่ยนะฮะในการที่จะแพร่พันธุ์ นะครับไวรัสมันก็ไปเกาะปั๊บบนผิวเซลล์แล้วก็ถ่ายทอดสารพันธุกรรม นะให้ร่างกายเนี่ยคือผลิตเชื้อไวรัสอันนี้ออกมาเยอะๆเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งเซลล์อันนั้นเนี่ยพอมีไวรัสเยอะมากมันก็ระเบิดก็ตายไปนะครับนะแล้วก็ไวรัสก็แพร่ไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มันเซลล์ตายไปแล้วไวรัสแพร่กระจายไปแล้วนะครับถ้าร่างกายของคนไข้เนี่ยมีภูมิต้านทานก็ยังสามารถที่จะเยียวยารักษาตัวเองได้ทันแต่ว่าถ้าเกิดภูมิต้านทานไม่ดีอาจจะเป็นคนสูงอายุอาจจะเป็นคนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอยู่แล้วอย่างเงี้ย นะครับมันก็อาจจะ คือรักษาไม่ได้รักษาไม่ทันนะฮะแล้วก็มันจะเกิดการที่ ร่างกายเนี่ยพยายามซ่อมแซมตัวเองด้วยการสร้างพังผืด นะครับคนพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีพังผืดที่ปอดเยอะมาก นะครับซึ่งมันก็จะไปรัดปอดนะทำให้การหายใจเนี่ยลำบากนะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เคยรับการรักษา COVID-19 เนี่ย ถามว่าประสิทธิภาพของปอดจะกลับมาดีเหมือนเดิม 100% ไหม ผมคิดว่าคงจะไม่ 100% แต่จะได้คืนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ความแข็งแรงของเขา นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือเราควรจะป้องกันก่อนที่จะมีความเสี่ยงติดเชื้อ นะครับป้องกันก่อนมีความเสี่ยงติดเชื้อและถ้าสมมุติโชคไม่ดีติดเชื้อไปแล้วเราก็จะมีวิธีในการเพิ่มโอกาสในการที่จะรักษาหาย แล้วเพิ่มโอกาสที่จะหายได้ หลายๆเปอร์เซ็นต์กลับมามีร่างกายเหมือนเดิมหลายๆเปอร์เซ็นต์ด้วย นะครับ อันนี้การตรวจตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าในแต่ละประเทศก็มีระบบการตรวจที่แตกต่างกันนะครับการตรวจที่เขานิยมกันเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเป็นวันเลยทีเดียวกว่าจะรู้ผล นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ เขาเรียกว่ามีโอกาสนะที่จะหลุดรอดเพราะว่าบางคนสมมุตินะครับระยะฟักตัวของโรคเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ21วันนะจริงๆคือถ้าคนจะมีไข้หรือมีอาการสังเกตเห็นเด่นชัดเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ประมาณในช่วง14วันแรกแต่มันก็มีบางท่านที่อาจจะไปถึง21วัน28วันค่อยแสดงอาการก็มีนะครับเพราะฉะนั้นระยะนี้คือเขาแพร่เชื้อได้ตลอด นะฮะแล้วเกิดไม่รู้ว่าไปตรวจเจอวันไหนก็ตามแต่นะครับเราก็ วินิจฉัยโรคด้วยเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เทคนิคที่เขาใช้นะฮะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการคัดกรองในเบื้องต้นก็ อาจจะตรวจไม่พบทั้งที่เขาเป็นไวรัสอันนี้คือเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวล นะฮะ ต่อไปนะครับ แล้วยารักษาล่ะเราพูดนิดนึงนะครับจริงๆยาที่มีใช้รักษาไวรัสโคโรนานะครับตอนนี้เนี่ย แพทย์เขาก็ออกมาบอกแล้วว่ามันเป็นยาที่ยังไม่ได้ว่าได้ผล 100% หรอกนะครับมันเป็นยาที่เขาอาศัยว่า เลียนแบบจากพฤติกรรมของไวรัสนะการเกิดเชื้อไวรัสการติดโรคไวรัสเนี่ยมันคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นยาในลักษณะของพวกยาต้านมาลาเรียยาต้าน HIV นะครับมาประกอบกัน นะซึ่งผลรักษาเนี่ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับว่าได้ดีมากเลยขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นที่น่ามีความยินดีว่าคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ไวรัสโคโรนาตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าติดแล้วจะต้องตายทุกคนนะครับโอกาสที่จะมีผู้ป่วยระยะรุนแรงมากถึงขั้นว่าเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเนี่ยคือมีน้อยมากมีไม่ถึง 10% นะครับส่วนใหญ่คนที่ติดโรคนี้เนี่ย ร่างกายเขาก็จะเยียวยารักษาตัวเองได้เพียงแต่ว่าพอหายแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของปอด มันอาจจะไม่ 100% นะเพราะว่ามันถูกทำลายไปแล้วเนี่ยการที่ร่างกายจะเยียวยากลับคืนมาไอ้เจ้าพังผืดต่างๆตรงนี้มันอาจจะไม่ 100% นะครับแล้วบริษัท Gano EXCEL ของเราเนี่ยมีข้อมูลหรือว่ามีสูตรตำรับหรือมีคำแนะนำอะไรที่ออกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะหรือเปล่า นะครับเรียนทุกท่านนะครับว่าเรามีสูตร ในการต้านเชื้อไวรัสโคโรนานะครับเรียกว่าเป็นสูตรในการเพิ่มโอกาสนะที่จะป้องกันเชื้อ นะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่คนที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยนะจะเยียวยารักษาตัวเองให้กลับมาฟื้นฟูตัวเองได้เหมือนเดิมนะครับเพิ่มโอกาสตรงนี้นะมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบด้วยสารสกัดจากเห็ดหลินจือของเราครบทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวรากตัวดอกที่เป็นสปอร์และดอกที่สกัดด้วยวิธีการใช้ความร้อนหรือริชิโกนั่นแหละ นะครับมี3ตัวนี้นะครับเห็ดหลินจือโดยพื้นฐานของเขาแล้วเนี่ยเขาเพิ่มภูมิต้านทานได้อันนี้คือข้อที่1นะครับข้อที่2ครับก็คือลดการอักเสบต่างๆในบริเวณเซลล์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเจ้าเซลล์ถุงลมปอดเนื้อเยื่อปอดตรงนี้นะครับพอมันมีไวรัสไปเกาะเนี่ยมันก็จะเริ่มป่วย แล้วก็เริ่มตายไปนะครับแล้วก็พอถึงขั้นตอนที่ร่างกายเยียวยารักษาตัวเองด้วยการสร้างพังผืดขึ้นมาเนี่ย เห็ดหลินจือมีคุณสมบัตินะครับในการที่จะลดการเกิดพังผืดช่วยให้พังผืดเนี่ยสลายออกไปได้ดีขึ้นโดยเฉพาะถ้ายังเป็นไม่เยอะเพิ่งเริ่มเป็นนะครับด้วยสารโพลีแซคคาไรด์ที่อยู่ในเห็ดหลินจือนั่นแหละ นะครับจริงๆมีหลายสารนะครับแล้วก็สุดท้ายสำหรับบางคนที่เขาอาจจะกังวลว่าโอ้เขาเคยเป็นโรคนี้ติดเชื้อนี้มาแล้วแล้วก็ได้รับการรักษาด้วยวิธีการใช้ยาแผนปัจจุบันแล้วจะมีเคมีสังเคราะห์เนี่ยตกค้างในร่างกายเยอะหรือเปล่า นะฮะอันนี้ก็เพิ่มความสบายใจได้อีกเพราะว่าชุดตำรับนี้นะครับ สารสกัดจากหลินจือเนี่ยก็จะช่วยทำให้ร่างกายมีกระบวนการขับพิษหรือว่าล้างพิษสารพิษของเสียที่ตกค้างในตับในไตในร่างกายเนี่ยออกไปได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น นะครับนะคราวนี้เวลาที่เราทานผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยนะครับเราก็จะใช้วิธีการแกะแคปซูลนะครับลงไปในน้ำชารอยบอสนะแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่3ตัวนะครับยังมีตัวปลาไหลเผือกสกัดหรือว่าสกาโนอีก1ตัวตัวนี้เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการลดไข้ในการต้านมาลาเรียได้แล้วก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูฤทธิ์ของสกาโนตัวเดียวนะครับหรือปลาไหลเผือกสกัด ขวดสีเขียวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ลักษณะ ของฤทธิ์ของมันเนี่ยนะครับคล้ายๆกับยาต้านไวรัส นะเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงมาใช้ในสูตรด้วยเพื่อเพิ่มความที่ว่าจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสูตรของเราก็จะมีรากมีดอกที่เป็นสปอร์นะครับมีริชิโกแล้วก็มีสกาโนนะครับแกะเป็นแคปซูลแล้วก็ละลายลงไปในน้ำชารอยบอสนะครับน้ำชารอยบอสตัวนี้จะเป็นตัวที่ดื่มได้ทั้งวันไม่มีคาเฟอีนนะครับแล้วไม่ทำให้ท้องผูกรวมทั้งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก นะครับเป็น superoxide dismutase นะเป็น สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นในสภาวะที่ร่างกายเกิดการติดเชื้อ นะครับหรือร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วย support หรือว่าทำให้ร่างกายดีขึ้นได้ นะอันนี้ก็คือเป็นสูตรตำรับของเรานะครับที่แนะนำเฉพาะกิจในเรื่องนี้บางคนเขาอาจจะบอกว่าโอ๊ยโดยปกติแล้วเขากินเยอะมากกว่านี้อีกเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีหลายตัวนะครับก็อยากจะหมุนเวียนใช้กินหลายตัวก็เกิดประโยชน์อยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือออกมาให้สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้โดยตรง นะครับทีนี้ทิ้งท้ายไว้นิดนึง เพื่อเป็นการป้องกันนะครับถ้าเราไม่อยากติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าเจ้าโรค COVID-19 เนี่ยเราน่าจะมีวิธีการทำตัวหรือปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง คงเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ social distancing ก็คือหมายถึงการมีระยะห่าง นะครับเขาบอกว่าไอ้เจ้าโรคนี้มันจะเป็นการติดมาได้ถ้าเกิดเราไปสัมผัสกับ ผู้ป่วยอย่างเช่นเวลาผู้ป่วยเขาพูดหรือเขาไอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีละอองฝอยของน้ำลายนะครับมาโดนเราแล้วเราอาจจะเอามือไปจับหน้าจมูกตาแล้วมันก็เข้าสู่ร่างกายของเราเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือไม่เอาตัวออกไปเสี่ยงไม่เอาตัวไปอยู่ในที่สาธารณะ นะครับอยู่ห่างๆจากคนอื่นเข้าไว้ นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ประมาณ 2-3 เมตรจะดีมากเลยนะครับนะพยายามอยู่ห่างๆนะจะไปไหนจะไป ซื้อข้าวจะไปเข้า ร้านสะดวกจ่ายอะไรพวกนี้ก็ต้องพยายามอยู่ห่างๆกันเข้าไว้ นะเขาเรียกว่าต้องมีระยะห่างทางสังคมนะครับอันที่สองครับ แมสหรือว่าหน้ากากซึ่งมันก็มีหลายรูปแบบเหลือเกินทุกวันนี้นะหน้ากากผ้าหน้ากากsurgical mask หรือว่าหน้ากากอนามัยที่เป็นแบบ N95 ประสิทธิภาพแตกต่างกันไปตามวัสดุที่ผลิตขึ้นมานะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วนั้น แมสที่ทำจากผ้ามันไม่ได้กันเชื้อไวรัสโคโรนานะมันอาจจะกันอะไรอย่างอื่นที่เป็นอนุภาคขนาดใหญ่ นะแต่ว่าอย่าลืมนะครับบางคนเนี่ยคือเขาต้องการ ที่พึ่งทางใจ นะครับที่พึ่งทางใจก็คือขอให้ฉันได้ใส่หน้ากากฉันก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยนะแต่อย่างน้อยที่สุดการใส่ดีกว่าไม่ใส่ นะครับแม้จะเป็นหน้ากากผ้า นะแต่หน้ากากผ้ามันก็มีข้อดีคือมันซักได้ นะครับอันที่สองครับถ้าเป็นหน้ากากสีเขียวๆที่เราเคยเห็นกันแบบที่หมอผ่าตัดเขาใส่อะนะเป็นพวก surgical mask เนี่ยพวกเนี้ย นะมันก็จะ ดีขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะจริงๆแล้วหมอผ่าตัดเวลาเขาใส่เขาก็ใส่เพื่อป้องกันไม่ให้แบบละอองน้ำลายอะไรเงี้ยไปโดนคนไข้ นะแต่ถามว่ามันกันไวรัสโคโรนาได้ไหมมันก็กันไม่ได้หรอกนะครับนะ N95 นะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่รูมันถี่ยิบเลยนะครับนะอันนี้พูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆชั้นกรองของมันเนี่ยละเอียดมากมันก็จะสามารถกรองฝุ่น อนุภาคเล็กๆอย่าง PM 2.5 ไมครอนพวกนี้ได้ดีทีเดียวอาจจะไม่ 100% หรอกแต่ว่าดีทีเดียว นะครับแล้วก็ มีส่วนช่วยในการกรองพวกเชื้อโรคต่างๆพวกนี้ได้แต่ปัญหาของมันก็คือ 1 มันหาซื้อยากในเวลานี้ในประเทศไทยแห่งนี้นะครับอันที่2ก็คือราคามันสูงมากนะครับอันที่3ก็คือเวลาคุณหายใจเนี่ยคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่สะดวก นะแต่อย่างไรก็ตามแต่การใส่หน้ากากนะครับก็ยังดีกว่าการไม่ใส่ นะยิ่งบางคนใส่ทั้งแมสด้วยแล้วก็มี face shield ด้วยที่เป็นแบบพลาสติกใสๆครอบลงไปอ่ะอันนี้ ก็ดีนะครับถือเป็นการป้องกันตัวเองนะแต่นั่นยังไม่พอเพราะว่า นอกจากมี social distancing แล้วใส่แมสแล้วนะครับต้องลดการสัมผัสกับพื้นผิวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับมือทักทายกันการกอดกันแบบที่ชาวตะวันตกชอบทำแบบนั้นนะครับนะก็ไม่ควรนะครับการจับแก้วน้ำนะที่หลายคนต้องจับซ้ำๆการอยู่บนพื้นผิวของโต๊ะอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับหรือ ถ้าเราจำเป็นจะต้องจับเนี่ยเราก็ต้องหาสิ่งป้องกันอาจจะใส่ถุงมือหรืออะไรป้องกันไป นะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยก็คือต้องล้างมือบ่อยๆเวลาที่เราต้องมีสตินะครับเวลาที่เราไปหยิบจับอะไรก็ตามแต่หรือว่าออกจากบ้านแล้วเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยเราก็ต้องล้างมือด้วยน้ำยาล้างมือนะครับนะอาจจะเป็นสบู่หรือว่าสบู่เหลวหรืออะไรที่ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นสารลดแรงตึงผิวมันจะทำให้ปลอกหุ้มของไวรัสเนี่ยคือแตกได้แต่ก็คือฆ่าเชื้อไวรัสได้นั่นแหละแต่เราต้องล้างอย่างน้อยๆก็ประมาณ 15-20 วินาทีล้างถูให้สะอาดให้เลี่ยมเลย นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ เพิ่มภูมิต้านทานนะครับเพิ่มภูมิต้านทานด้วยการทำให้ตัวเองมีภูมิต้านทานดีขึ้นกว่าในยามปกติ นะเพราะว่ายามนี้มีภาวะเสี่ยง นะคุณอาจจะต้องนอนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ออกกำลังกายให้ร่างกายมีกำลังนะให้มีภูมิต้านทานแล้วก็ใช้ชุดผลิตภัณฑ์ต้าน COVID-19 ของบริษัท Gano EXCEL นะครับในการช่วยเสริมตรงนั้นไปได้ นะครับโอเคนะครับผมหวังว่าท่านที่ฟังอยู่ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกกาโน่ในเมืองไทยหรือว่าในต่างประเทศหรือยังไม่ได้เป็นสมาชิกกาโน่ของเราก็ตามแต่นะครับท่านจะมีความเข้าใจมากขึ้นในการป้องกันโรค COVID-19 นี้นะครับโดยเฉพาะเมื่อคุณใช้ชุดต้านไวรัส COVID-19 ของเรานะครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ก็คงจะต้องล่ำลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ถ้าท่านชอบเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้กาโน่รักคุณสวัสดีครับ